เนี่ยเนี่ยพี่เนี่ย
เอาเดี๋ยวนะ ขวาพี่อ่ะ
ใช่ขวาพี่ขวาพี่หน้าต่างอ่ะ
นัดเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้ขวาพี่คือทางนี้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยว
ขวาพี่คือหน้าต่างข้างหน้าเนี่ยใช่ใช่
เนี่ย อ๋อแล้วก็เจอเลยอ่ะศพ
ใช่แต่มันอยู่นะมันอยู่ขวาล่างนะตอนเนี้ย
ใช่มันมันจะมี
ไม่ขวาขวาขวากับขวาใกล้เดี๋ยวผม mark ให้ขวาใกล้อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้เสียงมัน mark สอง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
น่ะ
โอ้กดไม่ลง อืม เออศพเราศพเราอยู่ชั้นลอยใช่ไหม
ใช่ปะระเบิด ใช่ใช่ น่าจะมีขวาใกล้นะพี่ระวัง เพราะมันมีตัวปะเมื่อกี้ใครปาโทโทรศัพท์อะพี่
พี่ป่าพี่ป่า
อ๋อโอเค พี่อาร์ตพี่อาร์ต
หืม
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่อยู่ฝั่งตรงข้าม
นี่เหรอ
ใช่เออใช่ตรงนั้นนะพี่เห็นไหม
อ่านะเห็นละ
บ้านนี้ไม่น่ามีพี่เพราะเมื่อกี้พี่อาร์ตปาระเบิด เฮ้ยอยู่หัวสะพานนะ
สะพานสะพานมี
เห็นละ
เวลาพี่ กด mark
อือหือเห็น
กด mark แล้วมันเปลี่ยน scope ใช่ปะ
ใช่
มันมันมีอันนี้ให้ตั้ง
โดนบัง
เฮ้ยหายไปไหนวะ
ให้แบบให้แบบไม่เปลี่ยนอ่ะ
อ๋อเหรอพี่กด mark แล้วมันเปลี่ยน scope
นั่นน่ะข้างหน้าอยู่นั่นนะพี่นั่นน่ะ มาดิอุ้ยสามสาม
เยอะเยอะ
สามสามนะพี่
สามีอะไรนะ
อุ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เหลือในบ้านเหลือในบ้าน
มันสตรีมเมอร์ว่ะในบ้านในบ้าน
บ้านนั้นอ่ะ
มันชุบมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนแอด
มีระเบิดแล้ววะ
ยัดไหมยัดไหม ไม่มีระเบิด
ไม่มีไป
ต้องยัดว่ะมันชุบเพื่อนมึงปล่อยมันชุบมึงโดนลุมอ่ะ
ยัดไหม หลังซ้ายหลังซ้ายนั่นแหละหลังนั่นแหละในบ้านนะ
มันยังไม่ออกมาชุบเหรอ
ในบ้านในบ้าน
ตื่นแล้วพี่ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว อุ้ย
เออ เอาว่ะ
ทำไปก่อนยังอยู่ในบ้านอีกสองบ้านนี้ไม่มี
บ้านนี้ไม่มีอยู่บ้านนู้น
มีแต่ มีใช่มีแต่บ้านล่าง
บ้านควันบ้านควัน
เฮ้ยริมน้ำริมน้ำพี่ ข้างสะพาน
ริมน้ำริมน้ำซ้ายล่าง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 เห็นไหมตัวปัวสะพานเออ
เห็นแล้ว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 
ขวาขวาต้นเออสองตัวละอยู่ด้วยกันเลยพี่
นี่แหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
อุ้ยเรือขวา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 ใกล้
ไหนวะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
นั่นแหละเออสวยเพื่อน
มาดิ
เฮียกระสุนหมดอีก
ได้แม็กนี้แม่งตายเลยแม็กนี้แม่งตายเลยพี่
สวยเพื่อน มันไม่มันไม่ไหวกับมึงหรอก
ล็อกไว้เลยล็อกก่อนล็อกก่อนได้เปรียบพี่ ล็อกขาด ขวามันเดินขวาพี่
ซ้ายเออเอ้ย มันน่าจะออกซ้ายนะ
ไปครับสามครับ
จัดไปเพื่อน มันไม่ไหวกับมึงหรอก เว้ย
โอ้ยเหี้ยผิดตัว
ไอ้เหี้ยผิดตัว ไอ้เหี้ยยิงผิดตัวไม่ยิงตัวดอน
ไม่ มันล้มใช่